สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ยองไลอีกครั้งนะครับ มีคนถามเราเข้ามาเยอะมากนะครับว่าเราเนี่ย setup เครื่องคอมแล้วก็โปรแกรมอะไรที่ใช้ในการเขียน Code นะครับเอาจริงๆว่าเราเป็นมนุษย์ที่แบบไม่ชอบใช้เครื่องมือที่แบบมันยุ่งยากซับซ้อนยุบยับไปหมดนะ คือเราชอบแบบทำงานที่ไหนก็ได้ทำงานจบในเครื่องเดียวแบบไม่ง่าย วันนี้นะครับเราก็จะพามาดูกันว่าเราเนี่ยใช้โปรแกรมอะไรบ้างในการเขียน Code นะครับ เน้นไปที่เครื่องมือพื้นฐานต่างๆนะครับ เพื่อให้เราสามารถจะทำงานได้อย่างมี productive มากขึ้นเนาะเริ่มจากตัวฮาร์ดแวร์ที่เราใช้กันก่อนนะครับ เครื่องหลักที่เราใช้ในการทำงานสำหรับการเขียน Code เนี่ยก็หนีไม่พ้นเจ้าตัว MacBook Pro 14 นิ้วนะครับ เครื่องนี้เนี่ยคือกด SoC มาสุดเลยนะครับ ก็คือเลือกเป็นเจ้าตัว M4 Max CPU 16 core GPU 40 core นะครับ ก็คือกดตัวท็อปสุดไปเลยนะครับ Unified Memory เนี่ยอยู่ที่ 64 GB แล้วก็ SSD 1 TB นะครับ ที่กดเครื่องระดับนี้มาใช้งานนะครับ เป็นเพราะว่าเป็นเครื่องที่เรามองว่ามันสามารถจะพกพาไปทำงานข้างนอกได้ ในขณะที่สเปคของมันเนี่ยก็ยังทำให้เราใช้คำว่าพอที่จะทำงานจากที่ไหนก็ได้ละกัน ไปคาเฟ่ไปหรือว่าจะนอนทำงานบนเตียงก็ได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็น่าจะจบที่หลับมากกว่านะทำตั้งแต่การตัดวิดีโอการเขียนคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยครับที่ทุกคนกำลังดูตอนนี้ครับก็ใช้บางทีก็ใช้ตัว M4 Max บางทีก็ใช้ตัว M4 อะไรเงี้ยครับก็แล้วแต่จังหวะนะครับ แต่ว่างานที่ทำก็ค่อนข้างกว้างนะครับ หรือว่างานที่มีขนาดใหญ่ๆ เช่นพวกการ compile code base ขนาดใหญ่ๆรวมถึงการ train AI model ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ ซึ่งโมเดลที่ผมทำเนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่มาก ซึ่งมันใหญ่กว่าที่ MacBook Pro หรือว่า Mac Studio มันจะรันได้นะครับเพราะว่าปกติผมใช้ตัว HPC เนาะแต่ว่าตัวที่ผมรันบน MacBook เนี่ยมันก็คือตัว Architect เดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าแทนที่ผมจะเอามา train กับ full dataset เนี่ยผมใช้ sample dataset ที่ซอยออกมาจากตัว full dataset อะออกมาเพื่อ test ตัว source code กันนะว่าแบบผมเขียนถูกไหมหรือว่า architect มันมีหน้าตาอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่า หรือว่าบางทีแล้วเฮ้ยเราใช้ loss function ผิดเราใช้ในผิดจะได้ debug ก่อนที่เราจะเอาไปรันบน HPC จริงนะครับ เพราะว่า HPC เนี่ยรันทีนึงเนี่ยมันใช้เงินค่อนข้างเยอะนะครับ ค่าไฟอะไรมหาศาลนะครับ แล้วก็ต้องต่อคิวกันใช้อีกอะไรเงี้ย ก็จะมีการ train แบบเพื่อจะ test ก่อนนะว่าsource code ที่เราทำเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็เลยใช้ MacBook เนี่ยในการทำนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใช่ MacBook เนี่ย เครื่องที่มี Memory ขนาดใหญ่เท่านี้เนี่ย มันไม่ได้หาง่ายครับแบบตัว Memory ของตัว GPU อ่ะมันไม่ได้หาง่ายๆนะครับ ส่วนถ้าถามว่าทำไมถึงเลือกตัว 14 นิ้ว เพราะเรารู้สึกว่าตัว 16 นิ้วเนี่ยมันหากระเป๋าใส่ยาก แล้วก็มันหนักมากกว่าที่เราจะพกไปได้ คือแค่นี้เราก็หมดเงินกับนักกายภาพไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับ อีกอย่างคือสุดท้ายอ่ะถ้าเราต้องการที่จะใช้พื้นที่ของหน้าจอจริงๆเนี่ยเราสามารถจะใช้ iPad เป็น second screen ได้ หรือว่าเรากลับมาที่บ้านเนี่ยเสียบกับเจ้าตัว docking หรือว่าตัว station ที่เราใช้ในการทำงานก็จบแล้วนะครับ ไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะมาที่ฝั่งของตัวซอฟต์แวร์บ้างนะครับ ส่วนตัวเราเป็นมนุษย์ที่เขียนโปรแกรมแบบ โบราณเหมือนกันนะ คือเราไม่ค่อยชอบ setup อะไรที่มันยุ่งยาก เน้น lean เรียบง่าย แล้วก็สามารถที่จะทำงานจบได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับสำหรับตัว text editor เนี่ยผมจะใช้เจ้าตัว VS Code นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวยอดนิยมสำหรับหลายๆคนเลยก็ว่าได้ใช่ไหมครับบางคนอาจจะเคยเห็นว่าใต้ตัว dock ของเราอะครับจะมีพวก JetBrains IDE ใช่ไหมถามว่าอ้าวไม่ใช้หรอ เอาจริงๆป่ะช่วงหลังๆมาเราก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แล้วครับเพราะเรารู้สึกว่า VS Code เนี่ยมันมี extension หรือว่าส่วนเสริมอย่างที่พอเราใส่มันเข้ามาหลายๆตัวเข้าปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความสามารถที่ใกล้กับฝั่ง JetBrains ที่จะต้องเสียเงินต่อปีในการใช้งานเนี่ยฉ่ำมากนะครับ โดยที่ตัว extension ที่ผมจะเอามาเล่าในวันนี้เนี่ยมีประมาณสัก 3-4 ตัวที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ อันแรกคือตัว Prettier ครับ มันเป็น extension ที่เข้ามาช่วยในการจัดการโค้ดของเราเนี่ยให้เป็นระเบียบมากขึ้นเนาะด้วยการจัด format ทำให้พวก space พวก line ต่างๆเนี่ยมันถูกกับตัว code convention ที่เราเนี่ยทำการตั้งเอาไว้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะทำให้มันเก่งกว่านี้ได้ก็คือเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าได้ให้เมื่อเราเซฟไฟล์นั้นนะครับ มันจะทำการ format ให้เราเองเลยเว้ย ดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยไม่ต้องกลัวลืมอีกต่อไปแล้วว่ากดเซฟปุ๊บ auto format ให้เราทันทีเลยแบบง่ายๆ ซึ่งเมื่อก่อนอ่ะผมจะใช้ hook ในตัว Git อ่ะพอผมแบบ commit ปุ๊บ หรือว่าผม stage ปุ๊บอะไรเงี้ย ผมจะสั่งให้มันแบบ Prettier Prettier มันจะรันปุ๊บ แล้วก็ตัว formatting ให้เราเรียบร้อย แต่ว่าอันเนี้ยผมทำให้มันง่ายหน่อยก็คือผมเซตบน client เลยก็คือว่าผมใช้ Prettier ผมกด save ปั๊บ แม่ง format ให้เราแบบเรียบร้อย คืออันนี้ง่ายกว่ากันเยอะมากๆนะครับ ก็ลองไปใช้ดูกันได้นะครับอันถัดไปนะครับคือเจ้าตัว to do highlight นะครับ คือเวลาเราเขียน Code เนี่ยมันมักจะมีการคอมเมนต์เป็นโน้ตทิ้งไว้ใช่ไหมเช่น to do ก็คือว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรากลับมาทำ fix me คือเอ้ยเดี๋ยวฉันกลับมาแก้ใช่ไหมครับแต่ว่าบางครั้ง Code เราเนี่ยมันยาวมาก คือเราอาจจะมองไม่เห็นหรอกว่าเฮ้ย to do อยู่ตรงไหน fix me ตรงไหนใช่ไหมครับ to do highlight ตัวนี้นะครับมันจะเข้ามาไฮไลท์ตรงที่เราเขียนคอมเมนต์ว่า to do หรือว่า fix me เพื่อให้มัน spot ได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราใช้ร่วมกับ to do highlight นะครับคือตัว to do tree ครับเมื่อกี้คือเราไฮไลท์ไปแล้วว่าอ๋อในไฟล์นี้มันมีจุดตรงไหนบ้างใช่ไหมครับซึ่งถ้า code base ของเรามันขนาดใหญ่เนี่ยให้เราเปิดทีละไฟล์ทีละไฟล์ก็ไม่ไหวใช่ไหมอย่างเช่นบาง code base ของเราเนี่ยมีเป็นแบบหลายร้อยไฟล์อ่ะคือเยอะมากใช่ไหมครับซึ่ง to do tree เนี่ยมันจะเข้ามาทำให้สามารถจะดูได้เลยว่าใน code base ของเราครับมันมีตรง to do หรือว่าตรง fix me เนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างแบบเร็วๆนะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถจะเข้าไปทำงานกับมันได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองครับและอันสุดท้ายนะครับที่เราโคตรชอบแบบทำให้เราแบบติดใจตัวมันมากๆนะก็คือเจ้าตัว color highlight ครับคือเวลาเราเขียนพวก front end นะแล้วเราต้องยุ่งกับพวกงานสีใช่ป่ะเราก็จะใส่สีเป็นโค้ดเช่นแบบพวก hex format อะไรเงี้ยปัญหาคือไอ้เชี่ยสีนี้แม่งสีอะไรวะไอ้ color highlight อ่ะมันเข้ามาช่วยได้เว้ยโดยที่เมื่อเราใส่โค้ดสีเข้าไปใช่ป่ะมันจะทำการไฮไลท์จุดนั้นน่ะเป็นสีเว้ยทำให้เรารู้ว่าอ๋อ ไอ้สีที่กูใส่เนี่ยมันคือสีอะไรเว้ย แล้วนอกจากนั้นน่ะ เวลาผมใช้พวก Tailwind CSS อะครับ มันจะโชว์เป็นแบบสีเล็กๆ อยู่ตรง utility class ด้วยเว้ยเช่นสมมติว่าผมใส่ text primary อย่างเงี้ย แล้วผมไป set primary เป็นสีหนึ่งใช่ป่ะ แล้วมันจะขึ้นเป็นแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมข้างๆ เว้ยว่า อ๋อ text primary เนี่ยมันจะเปลี่ยนสี text เป็นสีนี้เว้ย คือหูมันทำให้เราทำงานได้แบบง่ายขึ้นเยอะตอนนี้กลายเป็นว่าถ้าผมไม่มีไอ้ extension Color Highlight อ่ะ ผมแม่งทำงานลำบากแล้วมันรู้สึกหงุดหงิดโคตรๆเลยเว้ย อันนี้ก็คือ extension ที่ผมเนี่ยใช้งานอยู่บน VS Code นะครับ โปรแกรมถัดมานะครับ คือเป็นฝั่งของโปรแกรมที่ใช้ run terminal กันบ้างนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้ CSH บนเจ้าตัว terminal ของ macOS เนี่ยแหละ แต่ว่าเมื่อหลายเดือนก่อนเราไปเจอตัว terminal ที่น่าสนใจตัวหนึ่งก็คือตัว Warp นะครับ ซึ่งมันมีพวก AI feature ทำให้มันแบบน่าสนใจเนาะสำหรับคนอื่นนะ <laughs> คือพวก agent mode อะไรเงี้ย คือเราก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับสำหรับเรานะครับ เราเนี่ยชอบตรงที่มันสามารถที่จะทำให้เราแก้ไขคำสั่งในการเลื่อน cursor ไปมาได้ง่ายมากๆ เหมือนแบบเวลาเราพิมพ์ข้อความลงไปใน text box สักอันหนึ่งเลยอะคือ หลายๆคนจะมองว่า เอ้าคือถ้าเราเขียน command ทั่วๆไปมันคงไม่ได้ใช้หรอก แต่ว่าบางครั้งอะผมทำงานพวกแบบ AWK <laughs> ทำงานกับอะไรพวกนี้ที่มันจะต้องมีการเขียน regex มีการเขียน แบบ pattern อะไรให้มันยาวๆ หรือว่าแบบสคริปต์ยาวๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วบางทีผมเขียนผิดอะ แล้วผมต้องแบบเลื่อนกลับๆๆๆขึ้นไปอะ แล้วผมใช้ terminal ปกติอะ บางทีมันก็ยุ่งยากอะนะ เออ แต่พอมาใช้ตัว Warp ปุ๊บอะ มันก็จะแบบสามารถเลื่อน cursor ไปเลื่อน cursor มา แล้วทำให้ เออ มันทำได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มันมีพวก command completion ที่ดีมากๆ คือทำให้เราลดเวลาในการที่ต้องเปิด doc หา คือเอาจริงป่ะ เราชอบแค่ตรงนี้เลยเว้ย คือมันตอบโจทย์แบบมากๆ แล้วมันทำให้เราทำงานได้เร็วกว่าเดิมแบบ เยอะมากเว้ย อ่ะ โปรแกรมต่อไปนะครับ คือตัว Source Tree นะครับ มันเป็น Git GUI เนาะ Git GUI เนาะ คือเวลาเราปกติอะเราจะ stage พวก stage ไฟล์ commit ทั้งหมดอะเราจะใช้ Git command line ในการทำงานแบบ 100% เลย แต่ว่าเวลาเราทำงานคนอื่นใน code base ที่มันมีความซับซ้อนมากขึ้น มี branch มากขึ้นเนี่ย เราจะมีการแตกมันออกไปเยอะมากแบบ มันไม่ใช่แค่ว่าแตกจาก A ไป B จาก main หรือว่าจาก master ไป feature something ใช่ป่ะ มันจะเป็นแบบบางทีมันจะเป็นmain แล้วไปที่ feature slash A slash B slash อะไรอีกเต็มไปหมดเลยอะแล้วบางทีแบบผมต้อง merge มันกลับมา แล้วใน line นั้นน่ะใน branch นั้นน่ะมันมี commit แบบเยอะมาก มี change เยอะมากอะไรเงี้ยผมต้องแบบนั่ง PR กลับเข้าไปแบบ มันซับซ้อนมากแล้วพอมันซับซ้อนขนาดนี้การที่คุณใช้ command line อ่ะมันค่อนข้างกินเวลาแล้วก็ยุ่งยากถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้เว้ยมันไม่ใช่มันทำไม่ได้นะมันทำได้ แต่ มันยุ่งยากซับซ้อนเนาะก็ทำให้เรามองหาตัว GUI สำหรับเอามาทำงานตรงเนี้ยก็มาเจอ Source Tree เนี่ยที่ฟีเจอร์เนี่ยมันน่ารักที่สำคัญเลยนะ คือมันฟรีเว้ย คือก่อนหน้านี้เราเคยใช้ Git Kraken สมัยตอนที่เราเรียนเนาะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรา register กับเจ้าตัว GitHub Education นะแล้วก็ได้รู้จักกับ Git Kraken มันดีมากเลยนะเอาจริงตัวนั้นเราโคตรชอบเลย แต่ว่ามันเสียเงินอะแล้วเรามองว่าเราไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นน่ะ การเสียเงินไปกับมันเรารู้สึกว่ามันไม่คุ้มก็เลยคิดว่า เออ เรามาใน way ที่ไปใช้พวก Source Tree ฟีเจอร์อาจจะน่ารักน้อยลงนิดนึง หน้าตามันดูแย่กว่านิดนึง มันดูplain กันนิดนึง แต่ว่ามันตอบโจทย์การใช้งานของเรา เราก็เลยมองว่าโอเค Source Tree ก็ Source Tree ได้นะครับ และโปรแกรมสุดท้ายนะครับ คือเจ้าตัว DataGrip ครับ มันเป็นของ JetBrains บริษัทที่ทำ IDE ที่หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างชอบมากนะครับ แล้วปัญหาคือโปรแกรมที่ผมคลั่งรักมากๆจนโงหัวไม่ขึ้นแบบเปลี่ยนไปใช้กี่ตัวกี่ตัวก็ไม่ถูกใจสักทีไม่ใช่ IDE เว้ย <laughs> เห็นปะล่ะ IDE หรือว่าตัว text editor ที่ผมใช้อ่ะไม่ได้อยู่ใน JetBrains นะที่ผมบอกว่าผมพยายามย้ายออกจาก JetBrains นะแต่ว่ามีตัวหนึ่งที่ผมพยายามย้ายออกแล้วก็ไม่สำเร็จสักทีนะครับ คือเจ้าตัว Database Management Tools นะครับ อย่างตัว DataGrip นะครับ คือ DataGrip เนี่ยเราชอบมันมาก ตรงที่มันสามารถเชื่อมต่อ Database ได้หลายค่ายมากๆอ่ะ คือไม่ว่าจะใช้ Relational หรือว่า NoSQL เนี่ย เราทำได้หมดเลยอ่ะ แล้วมันทำให้เราอ่ะไม่ต้องไปลง tools ในการ manage เยอะแยะเลยอ่ะ โดยเฉพาะกับเราอ่ะที่เราทำงานกับ database แบบหลายเจ้ามากอ่ะง่ายๆนะ ถ้าสมมติแบบเขียนแบบเบเบเลยอ่ะ MySQL Redis อย่างเงี้ย หรือถ้าเราทำแบบมากกว่านั้นอีกอะเราต้องลง tools กี่อันนะ Mongo อย่างเงี้ยแบบแล้วในเมื่อคือเราเขียนคำสั่งในการทำงานการจัดการ database เนี่ย เราเขียนคำสั่งใช่ป่ะของ JetBrains ใช่ป่ะมันมีพลังวิเศษของ JetBrains IDE เว้ยที่ทำให้ Code Completion เนี่ยมันโคตรเก่งเก่งแบบทะลุวิญญาณ ทะลุนรก ทะลุทุกอย่าง ทะลุ BKB ทุกอย่าง คือ JetBrains มันเป็นบริษัทที่แม่งทำ IDE ได้โหดสัตว์รัสเซียโหดจนแบบไม่รู้จะยังไงแล้วมันดีมากอ่ะ คือแค่นี้ก็ทำให้ยอมจ่ายราคา <laughs> คือมันทำให้เราทำงานได้เร็วแล้วก็ง่ายกว่าเดิมแบบเยอะมาก จริงๆ คือบอกเลยว่าของ JetBrains อะโดยเฉพาะ DataGrip นะคุณลองโหลด trial มาลองใช้ดูคือแบบมันเก่งมากอะหลายๆอย่างมันทำให้เราแบบเรา command ที่เราเคยต้องเขียนแบบเยอะมาก เราร่นเวลามันได้แบบมหาศาลเรื่องของการทำ visualization ต่างๆเนี่ยคือดีมากครับ ดีโคตรๆครับกับอีกตัวหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำนะ แต่ว่าเราไม่ได้เขียนสคริปต์มาเผื่อนะครับ ก็คือโปรแกรมชื่อว่า DataSpell นะครับ อันนี้มันจะเหมาะกับคนที่มีการใช้งานพวก Jupyter Notebook อะไรอย่างเงี้ย แล้วปกติเราต้องเปิดบนหน้าเว็บอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ แล้วบางทีเราต้องการที่จะ visualize อะไรที่มันเป็น interactive อะไรอย่างเงี้ย โอ้ บนเว็บปวดหัวมาก แต่ถ้าเราใช้บน DataSpell เว้ย โอ้ Easy ง่าย ง่ายกว่าเดิมแบบ เยอะมาก ลองดูได้นะครับ โอเค อันนี้ทั้งหมดก็คือตัวซอฟต์แวร์ที่เราใช้นะครับ นอกเรื่องไปไกลมากเนาะ ทีนี้เราจะมี onboarding flow ด้วยเว้ย เพราะว่าด้วยความที่เรามี Mac หลายเครื่อง เราเปลี่ยนไปเรื่อยเนาะ คือเราไม่ได้ใช้ Mac เครื่องนึงแบบ โอ้โห 10-20 ปีอะไรเงี้ย เพราะว่าพูดตรงๆว่าถ้าเราทำอย่างนั้นน่ะ productivity มันค่อนข้างช้าเนาะ เพราะว่าบางทีงานที่เราทำก็ไซส์ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วถ้าเราใช้ Mac เครื่องเดิมที่สเปคมันเท่าเดิมอะไรเงี้ย ก็ต้องมีการอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อให้มันทันกันใช่ปะทีนี้ปัญหาคือ เราเสียเวลาการติดตั้งค่อนข้างเยอะมาก แล้วซอฟต์แวร์ที่เราใช้ส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันหมด คือถ้าจะต้องมานั่งติดตั้งอะไรเดิมๆหลายๆรอบเนี่ย แม่งก็ไม่ไหวเหมือนกันใช่ป่ะ ทำให้เราเลยบอกว่าเราก็เลยทำตัว onboarding process ตัวหนึ่งที่มันเป็นสคริปต์ที่เราสามารถที่จะรันเพื่อติดตั้งโปรแกรมที่เราใช้เขียน Code ทั้งหมดเข้ามาในครั้งเดียวได้เลยเว้ย เราใช้ Homebrew ครับ Homebrew เนี่ยมันเป็น Package Manager ที่เราเนี่ยสามารถจะติดตั้งใช้งานได้ทั้งบนตัว macOS แล้วก็ Linux เลยนะครับ นอกจากที่เราติดตั้ง Command Line Application ได้แล้วเนี่ย มันจะมี Homebrew Cask สำหรับการติดตั้งพวก Desktop Application ได้ด้วยเว้ย โปรแกรมทั้งหมดที่เราทำใช้งานส่วนใหญ่เนี่ย เราจะมีการทำสคริปต์สำหรับการติดตั้งเอาไว้แล้วครับ เช่นสมมุติว่าเราจะติดตั้งพวกSource Tree อย่างเงี้ย ผมสามารถที่จะ run home brew install Clarks แล้วก็ Source Tree ได้เลย เราก็แค่ทำสคริปต์ตัวเนี้ยทิ้งเอาไว้เลยเว้ย เช่นตัวนี้ด้านบนนี้นะครับ brew install Clarks Visual Studio Code wrap แล้วก็ Source Tree แล้วก็ DataGrip นะครับ แต่ว่าปกติเราจะมีพวกโปรแกรมที่ใช้งานแบบทั่วๆไปอ่ะ เช่นพวก VLC Obsidian Bitwarden Arc Browser อะไรเงี้ยครับ ผมก็จะทำอีกสคริปต์อีกชุดหนึ่งเอาไว้ก็คือว่าเวลาที่ผมติดตั้งเครื่องใหม่ครับ ผมก็แค่โคลนไอตัวสคริปต์ตรงนี้ลงมาแล้วก็รันสคริปต์เนี้ยทั้งยวงได้เลย แล้วก็ผมอาจจะมีการทำพวกตัวเลือกในการติ๊ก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 อะไรอย่างเงี้ยโปรแกรมแล้วก็เอาไปสร้างเป็น command แล้วก็ให้มันรัน command อะไรเงี้ยก็ทำให้เวลาเราติดตั้งโปรแกรมบนเครื่องใหม่เนี่ยก็จะง่ายมากขึ้นเนาะแต่ว่าถ้าคนทั่วๆไปไม่ต้องใช้ขนาดนี้ก็ได้นะครับ คนทั่วๆไปอาจจะใช้แบบ Time Machine อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วแต่แค่ว่าบางครั้งผมมีเคสที่ผมอะต้องการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเครื่องที่มัน clean install อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องการ setting ไม่ต้องการ data ต้องการแบบเครื่องใหม่ที่ clean เลยอะไรเงี้ยก็จะใช้ตัวนี้นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเครื่องมือที่เราใช้ในการเขียน Code เป็นประจำบ่อยๆนะครับ มันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบเวอร์วังมากมายใช้ AI แบบโอ้โหเคอร์ทรง Cursor อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอะเน้นไปที่การใช้งานเครื่องมือน้อยแต่มากเรียบหรูแต่โก้หรูหรา high fashion ในการทำงานมากกว่าแหละ จริงๆนะครับมันมีโปรแกรมแบบอีกหลายตัวที่เราใช้อย่างที่เราบอกก็คือพวก Rust Rover แล้วก็ CLion นะครับที่เป็น IDE ของ JetBrains เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนั้นน่ะเราใช้ในการทำงานที่ค่อนข้างเฉพาะทางมากๆ แล้วก็ไม่ได้เอามาเล่าในคลิปนี้นะครับ แต่ว่าใครมีเครื่องมือเจ๋งๆที่ทำให้เราทำงานได้แบบเขียน Code เนาะได้แบบมี productive มากขึ้นงานเสร็จเร็วขึ้นนะครับ ก็คอมเมนต์ลงมาบอกด้านล่างได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย